ย่าจ๋า มะนาวคิดถึงย่าที่สุดเลย ย่าจ๋า
ที่ย่าวางแผนให้มะนาวลงแข่งกับผม แล้วทำให้สากหล่นใส่หัวมะนาว ทั้งหมดเพื่อให้มะนาวยอมลดอีโก้ลงใช่ไหมครับ
ความผิดพลาดจะทำให้มะนาวอ่อนลง แล้วย่าต้องการให้มะนาวรู้ความจริงด้วยว่า ถ้าคิดจะแข่งขันเวทีใหญ่ มะนาวจะต้องเปิดใจ แล้วก็พัฒนาตัวเองมากกว่านี้ ที่สำคัญ ย่าอยากให้มะนาวได้เรียนรู้ว่า ขนาดแข่งขันกันเล็กๆในร้านของเราเอง มะนาวยังได้รับทั้งคำชมคำด่าการเปรียบเปรยการบูลลี่ต่างๆนานาขนาดนี้ แล้วถ้าไปแข่งในเวทีใหญ่นะมันจะขนาดไหน
มะนาวจะรู้ไหมเนี่ย ว่าย่ารักมะนาวขนาดนี้
ย่าจ๋า มะนาวขอโทษ ที่ทำให้ย่าต้องผิดหวัง
ย่าต่างหาก ที่ต้องขอโทษ แต่ย่าจำเป็นต้องทำนะลูกนะ เพื่อให้มะนาวได้เรียนรู้ โธ่
ทำไมรู้สึกเหมือนย่ามากอดเลย ย่ามาหามะนาวใช่ไหม มะนาวคิดถึงย่าที่สุดเลย